วันนี้นะครับบางคนถามมาว่าถ้าอยากจะยิงโฆษณาผ่านตัวจัดการโฆษณานะครับแล้วก็ยิงให้เข้า TikTok Shop นะครับทำยังไงมาดูกันนะฮะอันดับแรกเลยนะครับถ้าเราเปิดตัวจัดการโฆษณาแล้วนะครับเราต้องเชื่อมตัว TikTok Seller กับตัวจัดการโฆษณานะครับโดยมาที่ TikTok Seller นะครับลงมาคำว่าโฆษณากดตรงนี้ปุ๊บนะครับมันจะมีคำว่าจัดการบัญชีฮะนะครับให้เรามาเชื่อมตรงนี้เลยนะครับพอเชื่อมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถยิงโฆษณา TikTok เนี่ยนะครับให้คนเข้าไปซื้อใน TikTok Shop ได้ครับสำหรับคนที่เชื่อม TikTok Shop นะครับกับตัวตัวจัดการโฆษณาแล้วนะครับให้มาที่กดสร้างให้เลยเสร็จปุ๊บนะครับนะให้มาเลือกนะครับตรงขวาล่างนะครับคือ Product Sale นะถ้ายังไม่เชื่อมมันจะไม่ขึ้นเสร็จแล้วนะครับตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็ให้เลือกแบบซ้ายนะครับก็คือขายผ่านวิดีโอช้อปปิ้งนะครับนะแล้วก็เลือกร้านค้าของเรานะครับจากนั้นก็เลือกกลุ่มเป้าหมายได้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับพอเราเลือกกลุ่มเป้าหมายเสร็จแล้วเราเข้ามาส่วนของการเลือกตัวของคอนเทนต์นะครับผมนะครับตรงนี้นะครับจะมี Product นะครับให้เรา add ใส่นะครับซึ่งก็จะเป็น Product ที่มันพร้อมวางขายอยู่ในตัวของ shop นะครับเราก็เลือกมาใส่ได้เลยนะใส่ได้สูงสุด ยี่สิบ Product เสร็จแล้วก็ให้มาเลือกวิดีโอนะครับผมที่เราจะขายตัวสินค้าที่เราติดไปเมื่อกี้นะฮะแนะนำนะครับว่ายิงแคมเปญหนึ่งนะครับให้ test ตัวสามคอนเทนต์ขึ้นไปครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะมาสอนว่าวิธีการเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบอย่างง่ายนะครับเราเลือกยังไงครับ